สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ภาระการพิสูจน์ ภาระการพิสูจน์ในคดีแพ่ง เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการดำเนินคดี ซึ่งคู่ความฝ่ายใดมีภาระพิสูจน์ประเด็นข้อใดแล้ว ไม่นำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ตามหน้าที่ของตน หรือตามที่กฎหมายกำหนด ถือว่าเป็นผู้แพ้ในประเด็นนั้นไปเลยทีเดียว ความสำคัญของภาระพิสูจน์ คำว่าภาระพิสูจน์ คือ หน้าที่ของคู่ความที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามข้ออ้างของตนให้ถึงมาตรฐานที่กฎหมายต้องการ เพื่อตนจะได้ชนะคดี หน้าที่นำสืบก่อน หมายความถึง หน้าที่ของคู่ความฝ่ายหนึ่งจะต้องนำพยานหลักฐานเข้าสืบก่อนคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งในคดีแพ่ง การกำหนดภาระพิสูจน์ต้องพิจารณาจากประเด็นข้อพิพาท เพราะในการพิจารณาคดีแพ่งนั้น คู่ความต่างกล่าวอ้างข้อเท็จจริงหลายประการ กฎหมายจึงกำหนดให้มีการชี้สองสถาน เพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาท เมื่อรู้ว่าประเด็นข้อพิพาทมีอย่างไรแล้ว จึงเอาประเด็นข้อพิพาทนั้นมาพิจารณาว่าประเด็นใดเป็นประเด็นข้อกฎหมาย หรือข้อเท็จจริง ศาลจะไม่อนุญาตให้มีการสืบพยานในประเด็นข้อกฎหมาย จะมีการนำสืบได้เฉพาะในปัญหาข้อเท็จจริง ซึ่งผู้เป็นพยานจะต้องให้การถึงข้อเท็จจริงที่มีมูลเหตุของประเด็นข้อพิพาทด้วย ดังนั้นภาระพิสูจน์จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทำให้การฟังข้อเท็จจริงเป็นข้อแพ้ชนะกันได้ และศาลจะต้องวินิจฉัยโดยยึดหลักภาระพิสูจน์ที่ถูกต้อง ถ้าศาลชั้นต้นวินิจฉัยผิดไปตามหลักกฎหมาย ศาลสูงย่อมมีอำนาจพิพากษาคดีไปตามภาระพิสูจน์ที่ถูกต้องได้ โดยไม่ต้องยึดถือตามที่ศาลชั้นต้นกำหนด ตามฎีกา 3056-3060/2516 หลักเกณฑ์การกำหนดภาระการพิสูจน์ หลักเกณฑ์การกำหนดภาระการพิสูจน์ ได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 84/1 บัญญัติไว้ว่า คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคำคู่ความของตน ให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น แต่ถ้ามีข้อสันนิษฐานไว้ในกฎหมาย หรือข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็น ซึ่งปรากฏจากสภาพปกติธรรมดาของเหตุการณ์ เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใด คู่ความฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์เพียงว่าตนได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งการที่ตนจะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนั้นครบถ้วนแล้ว การกำหนดภาระพิสูจน์ การกำหนดภาระพิสูจน์ได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 84/1 จากบทบัญญัติดังกล่าวได้กำหนดหลักเกณฑ์ทั่วไปเกี่ยวกับภาระพิสูจน์ว่า ผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นต้องพิสูจน์ ผู้ปฏิเสธหามีหน้าที่ต้องพิสูจน์ไม่ หรือคู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคู่ความของตน ผู้นั้นมีภาระต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น ถ้าฝ่ายที่มีภาระการพิสูจน์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบ หรือไม่ถึงมาตรฐานการพิสูจน์ของกฎหมายกำหนดไว้ ก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้คดีในประเด็นนั้นที่ตนมีภาระการพิสูจน์ ถือได้ว่าทำให้เกิดผลแพ้คดีโดยตรง เป็นหลักการกำหนดภาระพิสูจน์ในข้อเท็จจริงให้ตกเป็นหน้าที่ของคู่ความฝ่ายที่กล่าวอ้าง ตัวอย่างเช่น โจทก์ฟ้องว่าจำเลยขายที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์ จำเลยให้การว่าไม่เคยแบ่งขายที่ดินและรับเงินค่าที่ดินจากโจทก์ ทั้งไม่เคยมอบการครอบครองที่ดินให้แก่โจทก์ โจทก์กล่าวอ้างข้อเท็จจริง จำเลยให้การปฏิเสธ ภาระพิสูจน์ตกแก่โจทก์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 84/1 ตามฎีกา 5236/2543 จากการกำหนดภาระพิสูจน์มีข้อยกเว้นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง ภาระการพิสูจน์ข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย ถ้ามีข้อสันนิษฐานไว้ในกฎหมายเป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายที่กล่าวอ้าง คู่ความฝ่ายนั้นย่อมได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย ทำให้ผลักภาระการพิสูจน์ไปตกอยู่ฝ่ายตรงข้ามที่จะต้องพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย ซึ่งให้ศาลฟังข้อเท็จจริงตามที่กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อน จนกว่าจะถูกหักล้างโดยพยานหลักฐาน ตัวอย่างเช่น กรณีที่ความเสียหายเกิดจากพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 437 ให้ผู้ครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะต้องรับผิด เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายเอง กรณีที่สอง ภาระการพิสูจน์ ข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็น ถ้ามีข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็นปรากฏจากสภาพปกติธรรมดาของเหตุการณ์เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายที่กล่าวอ้าง คู่ความย่อมได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐาน ทำให้ผลักภาระพิสูจน์ไปตกแก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ที่จะต้องมีภาระการพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานนั้น โดยหลักถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย่อมบอกเรื่องราวในตัวของมันเอง หลักนี้ใช้กันมากในคดีละเมิดอันเกิดจากความประมาทเลินเล่อ เพราะคดีละเมิดทั่วไป ภาระพิสูจน์ตกแก่โจทก์ ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นจึงจะบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายได้ แต่ในเหตุการณ์บางเรื่องย่อมแสดงอยู่ในตัวของมันเองว่าจำเลยประมาท ถ้าจำเลยไม่ประมาทก็น่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้น
ในกรณีเช่นนี้ ให้ถือว่าเป็นข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็น สามารถเปลี่ยนแปลงภาระการพิสูจน์จากฝ่ายโจทก์ให้ตกไปอยู่แก่ฝ่ายจำเลย ที่จะต้องพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็น หากจำเลยไม่นำพยานหลักฐานมาสืบ หรือนำพยานหลักฐานมาสืบไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานกฎหมายกำหนด จำเลยก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้คดีในประเด็นนี้
โดยหลักสันนิษฐานที่ควรจะเป็นมักจะเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ในความรู้เห็นของจำเลยฝ่ายเดียว โจทก์ก็สามารถพิสูจน์ถึงเหตุการณ์ได้ แต่ไม่สามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าเหตุการณ์เกิดจากความประมาทเลินเล่อของจำเลยอย่างไร ดังนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่โจทก์อันเป็นข้อเท็จจริงพื้นฐาน หรือข้อเท็จจริงที่เป็นเงื่อนไขแห่งข้อสันนิษฐาน บทสรุปของเรื่อง ภาระการพิสูจน์ ภาระการพิสูจน์เป็นหน้าที่ของศาลชั้นต้นจะต้องกำหนดให้ถูกต้อง หากกำหนดผิดพลาดไม่เป็นการผูกพันต่อศาลสูงที่จะปฏิบัติหรือยุติตามนั้น ไม่ว่าคู่ความจะโต้แย้งหรือไม่ก็ตาม ศาลสูงมีอำนาจที่จะพิพากษาไปตามภาระการพิสูจน์ที่ถูกต้อง โดยไม่ถือตามที่ศาลชั้นต้นกำหนด
ส่วนความหมายและความสำคัญของภาระพิสูจน์ หมายถึง หน้าที่ของคู่ความที่จะต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามข้ออ้างของตนให้ถึงมาตรฐานที่กฎหมายต้องการ เพื่อตนจะได้ชนะคดี หรือหน้าที่หรือภาระที่กฎหมายกำหนดให้คู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ข้อกล่าวอ้าง หรือข้อเถียงของตน
การกำหนดภาระการพิสูจน์ คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคำคู่ความของตน ให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น ตามหลักเกณฑ์ทั่วไปเกี่ยวกับภาระพิสูจน์ว่า ผู้ใดกล่าวอ้าง ผู้นั้นต้องพิสูจน์ ผู้ปฏิเสธหามีหน้าที่ต้องพิสูจน์ไม่ ถ้าฝ่ายที่มีภาระพิสูจน์ไม่นำพยานหลักฐานมาสืบ หรือไม่ถึงมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้คดีในประเด็นที่ตนมีภาระการพิสูจน์ ถือได้ว่ามีผลทำให้แพ้คดีโดยตรง การกำหนดภาระการพิสูจน์ ศาลจะกำหนดตามประเด็นที่เป็นข้อพิพาทว่าคู่ความฝ่ายใดจะเป็นผู้มีหน้าที่ในการพิสูจน์ ถ้าฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ หากพิสูจน์ไม่ได้ ก็ย่อมแพ้คดีในประเด็นนั้น โดยไม่ต้องพิจารณาว่าตนเป็นฝ่ายนำพยานเข้าสืบก่อน หรือหลังในคดี ทั้งนี้ภาระการพิสูจน์จะตกเป็นหน้าที่ของฝ่ายใด ก็จะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด มิใช่สิ่งที่ศาลหรือคู่ความจะตกลงกันเองได้ตามใจชอบ ดังนั้น เรื่องภาระการพิสูจน์จึงเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการชี้ขาดผลของข้อพิพาทในคดี หลักกฎหมายในการกำหนดภาระการพิสูจน์จะมีผลอย่างยิ่งต่อการเอื้อให้เกิดความยุติธรรม ทั้งกับฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย และสุดท้ายนี้ในเรื่องภาระการพิสูจน์ โจทก์และจำเลยจำเป็นจะต้องเข้าใจในเรื่องภาระการพิสูจน์ เนื่องจากภาระการพิสูจน์มีผลโดยตรงต่อประเด็นข้อพิพาทในประเด็นนั้นๆ ในการที่ศาลจะพิพากษาให้แพ้หรือชนะคดีโดยอาศัยหลักกฎหมาย ในเรื่องภาระการพิสูจน์จะต้องถือตามภาระการพิสูจน์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย